ในตอนนี้เราจะมาเตรียมตัวกล้อง OMD E M ten Mark สี่ สำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับ เริ่มต้นเราจะชาร์จแบตเตอรี่ก่อน ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะให้มาในกล่องนะครับ ลองไปค้นดูแล้วกัน จะได้มาแบบนี้หนึ่งก้อน แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับ มี สายไฟ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี เพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย สามารถชาร์จไฟผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี ของตัวกล้องได้ โดยพอร์ตจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมี ยู เอส บี แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวลาจะใช้งานนะครับ ให้ต่อสายไฟแบบนี้ ฝั่งนี้ก็ไปต่อกับปลั๊กไฟนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะต่อกับตัวกล้อง เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อน แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เอาสาย ยู เอส บี มาเสียบ ปุ๊บ อ่า เท่านี้นะครับ กล้องก็จะ ชาร์จแบตเตอรี่ละ แต่ทีนี้ เวลาที่ชาร์จนะครับ เราจะไม่เปิดกล้องนะ เราจะ off เอาไว้ เราก็จะมีไฟเตือนสัญญาณว่าขณะนี้กำลังชาร์จอยู่ พอชาร์จเสร็จไฟก็จะดับ การชาร์จไฟเข้ากล้องตัวนี้นะครับ ค่อนข้างนานนะ ประมาณ สี่ ชั่วโมงตามสเปคนะครับ ตามสเปคอาจจะช้าหรือเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่สภาพ แบตแล้วก็ปริมาณไฟที่เหลืออยู่ในแบตเตอรี่ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าให้คล่องตัวจริงๆ แนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้มาใช้ครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ เราแบตเตอรี่ชาร์จไปนี้นะครับ ต่อไฟเข้าไปก็จะง่าย เวลาไปเที่ยวไป ทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถใช้งานกล้องกับแบตเตอรี่อันนึง แล้วก็เอาแบตเตอรี่แยกไปชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์นี้ได้ อันนี้จะสะดวกกว่ามากนะครับ หลังจากที่ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดฝามา จากนั้นใส่ Memory Card ลงไป แบบนี้ปุ๊บ อ่า เรียบร้อย แล้วก็เปิดกล้องขึ้นมาทำงาน เราจะเห็นหน้าจอเป็น Year Month Day ตรงนี้นะครับ เพราะว่ากล้องเรายังไม่ได้ตั้งค่าวันที่ แต่ว่าจะเห็นสถานะเล็กๆตรงนี้ว่าแบตเตอรี่ของเราเต็มแล้วนะครับ โอเค เรามาตั้งค่าวันที่กัน ไปที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน มาตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อันที่สองนะครับ เป็นประแจนะครับ ล่างสุด แล้วก็อันที่สอง จะเขียนว่า Year Month Day เข้าไปนะครับ เราก็เลือกครับ ตามเวลาที่เราใช้ แล้วก็กดเซตตรงนี้ปุ๊บ อ่า เวลาก็จะถูกตั้งแล้ว ต่อไปเนี่ยเวลาที่เราปิดเปิดกล้องจะไม่มีรูปนาฬิกาขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเวลาได้ถูกบันทึกลงไปในตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นจะทำอะไรต่อดี อ่ะ เรามาตั้งค่าการ์ดของเรานะครับ การ์ดของเราเนี่ยเวลาใช้งานไม่ว่าจะครั้งแรกหรืออะไรนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ format ซะก่อนนะ อ่า การ์ด setup แล้วก็สั่ง format ซึ่งมันจะมี สอง แบบก็คือ all erase กับ format all erase นี่ก็คือจะลบรูปทั้งหมด แต่ว่าอันเนี้ยมันพอที่จะสามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับ แต่ถ้า format เลยก็ล้างไปเลย อันนี้ล้างไปเลยนะครับ ไม่เอาเลย ปึ๊บ อ่า ตอนนี้การ์ดพร้อมจะใช้งานพร้อมจะถ่ายละ ต่อมาเราจะมาตั้งค่าไฟล์กันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ตอนนี้เราจะถ่ายด้วยโหมด auto ก่อนนะครับ ทีนี้การเข้าไปตั้งค่าไฟล์เนี่ย เราจะตั้งจากตรงนี้ครับ ก็เรียกว่าตัว Control Panel นะครับ กดโอเคตรงกลางนี้ไปได้เลย ก็จะมีนะครับ เห็นว่าอ่าเป็นโหมดภาพแบบ I Enhance อันนี้เลือกไว้ก่อนนะครับ เรามือใหม่อยู่เนาะอ่าไม่เป็นไร แล้วก็ ไอ เอส โอ เป็น Auto White Balance เป็น Auto ไปเลย Single เอ เอฟ อ่า โฟกัสแบบยังไม่ต่อเนื่อง เอาแบบเดี่ยวๆก่อน อันนี้สัดส่วนภาพ สัดส่วนภาพนี้จะเลือกเป็น Four Third ก่อนก็ได้นะครับ สิบหกต่อเก้า สามสอง หนึ่งหนึ่ง สามสี่ เอาเป็น สี่ต่อสาม นี่แหละ เต็มเซนเซอร์ แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับสำคัญนิดหนึ่ง คือเราจะใช้ตัว JPEG ก่อนละกันนะ ยังไม่ต้องเป็น raw file เพราะว่าถ้าเป็น raw file อาจจะสำหรับมือใหม่จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็วิดีโอเป็นอะไร วิดีโอจะเป็น โฟร์ เค หรือ Full เอช ดี ก็ได้ อันนี้ขอเลือกเป็นเป็น Full เอช ดี แล้วกันเนาะเป็น Full เอช ดี ประมาณนี้นะสามสิบ เฟรม per sec ไม่เป็นไร เอาง่ายๆก่อนแบบนี้ เท่านี้เนี่ยก็ทำงานกับกล้องตัวนี้ได้แล้วนะ อืม ไม่ง่ายเลย เราก็กดถ่ายไป ก็ถ่ายเป็น auto ไป ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ทีนี้มันมีอยู่ตรงหนึ่งนะสำหรับไอ้โหมด auto ของ Olympus เนี่ยมันจะเก่งนะ คือมันถ่ายทั่วๆไปเนี่ยโอเคมากละ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้เล็กๆ นิดหนึ่งเห็นไหมครับ ที่เป็นโหมดเหมือนกับคนนะนะครับ กดตรงนี้มันจะเข้าสู่โหมดที่เหมือนกับเหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลไปเลยนะครับ เนี่ยง่ายๆ มันจะเหมือนกับเซตให้เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคล ถ้าเกิดว่ากดปลดออกก็จะเป็นแบบปกตินะ อันเนี้ยถ้าเราจะถ่ายภาพบุคคลปุ๊บเราเลือกตรงนี้เลยปุ๊บไปเลยนะ ไม่เป็นไร หรือไม่ต้องเลือกก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเลือกก็จะค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่บุคคลมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ตรงนี้นิดหนึ่งอยากจะให้ดูตรงเมนู ลดความน่ารำคาญของเมนูไปก่อน คือตัว Olympus เนี่ย เวลาที่เราใช้เมนูเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวเนี้ยขึ้นมาอยู่เรื่อยเลย อืม แบบขึ้นมาบางอ่ะ เป็น เป็น info นะครับ ให้กด info ตรงนี้นะครับ ปุ่ม info เนี้ย เพื่อปลดมันออก ต่อไปมันก็จะไม่ขึ้นมาแสดง อืม แบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ดู ถ้าใครอยากที่จะปรับเมนูเป็นภาษาไทย ก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือก เนี่ยเลือกภาษาได้ แต่สำหรับในคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปต่อๆไปของเราเนี่ย เราจะใช้เป็น ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ ทำความเข้าใจได้ตรงกัน แล้วก็แนะนำว่า ให้ใช้ภาษาอังกฤษดีกว่า ไม่ยุ่งยากหรอก ไม่ยุ่งยาก ไม่วุ่นวาย เราจะจำมันเนี้ยตลอดเลย เวลาไปใช้กล้องอื่นก็จะง่ายด้วย อีกจุดหนึ่งที่จะต้องแนะนำก็คือเรื่องของเมื่อเราถ่ายภาพไปแล้ว อย่างเช่นเราถ่ายภาพเนี้ยไปแล้วนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะ playback ก็กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บไป แล้วก็เลื่อนดูภาพ ถ้าเกิดเราอยากจะเลื่อนแบบเร็วๆ เราก็หมุนตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้มันก็จะแบบ โอ้ เห็นภาพหลายๆภาพเลย ก็เป็นการซูม แบบนี้นะ ดูเป็นวันที่ก็ได้นะ แต่เอาแค่นี้ก่อนคร่าวๆนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบภาพไหนนะครับ เราสามารถที่จะกด delete ได้ แล้วก็กด yes ไปตรงนี้ นี่ก็คือลบภาพละ โอเค ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ชาร์จแบตกล้องเรียบร้อยนะครับ ตั้งเป็น auto mode แล้วก็ตั้งค่าตามที่พี่เฮาแนะนำ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันละ ดูว่าไอ้โหมด auto เนี่ยความสามารถมันประมาณไหน